อยู่แต่มันคว้าเราไม่ได้ไงหนูก็เลยต้องไปทางนี้
เนี่ยผู้ชายนะคะยังคิดถึงเราอยู่เนี่ยคิงโพแดงแหม่มข้าวหลามตัดหวนอยากกลับมาเพราะเนี่ยอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับหนูแล้วหนูเองเนี่ยมีความพรั่งพร้อมในเรื่องเงินทองทรัพย์สินด้วยนะอดีตเคยช่วยเหลือเขาค่ะเคยให้เงินให้ทรัพย์เคยดูแลเขาในเรื่องของ การเงินการทองเนี่ย
ค่ะแม่ใช่ค่ะแม่
อันนี้ใช่ ใช่ใช่ไหมโอ
ถูกทั้งหมดเลยค่ะแม่
อ๋อเห็นไหมไพ่ขึ้นมาแบบ มันก็เลยกลายเป็นว่าความคิดถึงที่มันอยู่ในใจที่ฝังใจเขาอยู่เขาอยากกลับมาหาหนูเนี่ยแต่ตอนเนี้ยเขาลังเลในความสัมพันธ์แต่เขาต้องตัดสินใจเลือกเขาคิดว่าถ้าหนูเปิดใจให้เขาเขามีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจกลับมาเลือกหนูนะแปดโพธิ์แดงหมายถึง ทางเลือกหรือการตัดสินใจเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ขอแค่โอกาสเพราะไพ่ใบนี้แปดมันยังไม่ได้รับโอกาสแล้วเขาคิดในใจว่าถ้าเขาได้รับโอกาสจากหนูเขาจะตัดสินใจเลือกค่ะ อืม
โอกาสแบบไหนทำไมหนูทำไมให้ไม่ได้วะหนูแบบ
เขาคิดว่าหนูยังไม่ให้โอกาสเขา
หนู เอาไม่ให้แน่นอนทำกับหนูเยอะหนูก็ทำแม่หนูทำใจไม่ได้หนูทำใจไม่ได้กับผู้หญิงแบบประมาณว่า
แสดงว่า
ผู้หญิงคนนั้นก็จะแบบ หนูไม่เชื่อใจเขาอ่ะแบบผู้หญิงแบบยอมมาอยู่สามคนก็ได้อะอาจารย์โอ้โหหนูไม่เชื่อใจมัน
เออ เออ อืม
จะทำยังไงให้มันแบบว่า คือ ให้เขาเลิกกันเองอ่ะโดยที่ไม่ต้องมา
เอาอย่างนี้
ให้หนูเป็นคนเลือกให้อ่ะ
เอาอย่างนี้ลองเปิดไพ่ว่าถ้ากรณีหนูเปิดใจ
หนูมีวันเดือนปีเกิดผู้หญิงคนนั้นด้วย
ไม่เป็นไรไม่ต้องค่ะลูกแค่ไพ่ก็แม่นโชะละ <chuckles> ใช่คือถ้าหนูลองเปิดใจเพราะผู้ชายบอกว่ายังไม่ได้รับโอกาสแค่ขอโอกาสถ้ามีโอกาสเขาจะตัดสินใจเลือกเรามาลองเปิดไพ่ดูไหมคะว่าถ้าหนูให้โอกาสเขา
ใช่ไหมอืม
นะคะ ถ้าหนูให้โอกาสเขาเขาจะตัดฝ่ายนู้นจริงหรือไม่ตามที่ไพ่มันบอกสื่อถึงจิตใจความคิดของเขาค่ะลูก
หนูไม่ค่อยเชื่อใจเขาเลยแม่
ไม่ไม่ไม่เราลองเปิดไพ่ทำนายได้ค่ะลูก
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ย
ลองดูค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยหนูอ่ะไม่เชื่อใจก็จริงแต่ไพ่ลองถอดจิตสื่อใจเขาได้ค่ะลูก
ค่ะ
หนูอธิษฐานจิตนะคะและเดี๋ยวอาจารย์จะหยิบไพ่ดูซิว่า กรณีถ้าหนูให้โอกาสเขาเขาจะตัดฝ่ายหญิงคนนู้นไหม อธิษฐานเสร็จแล้วบอกอาจารย์นะคะ
ค่ะแม่
อาจารย์จะหยิบไพ่เลยนะสองใบนะคะใบที่หนึ่งนะ คู่เอทข้าวหลามตัด
ค่ะ
ใบที่สองคิงดอกจิก เขาตัดค่ะเขาเลือกความสะดวกสบายเพราะหนูเคยให้เขาเคย take care เคยดูแลการเงินการทองเพราะฉะนั้นเขาคิดว่าถ้าเขากลับมาเนี่ย ถ้าเขากลับมาเนี่ยเขาจะมีความสุขด้านนี้นี่คือไพ่ใบแรกแต่ไพ่ใบที่สองมันติดอุปสรรคอีกถ้าเขาตัดผู้หญิงคนนั้นมันมาเจอฝ่ายหนูที่เป็นผู้ใหญ่ที่หนูเคารพที่เป็น back หนูกลัวว่าจะมีปัญหาค่ะลูกขึ้นคิงดอกจิกมา ห
ก็นั่นน่ะแหละแม่หนูกลัวว่ามันจะไม่ยอมมันจะมา
มายความว่า หมายความว่าตัวเขาจริงๆแล้วพร้อมตัดผู้หญิงคนนั้นแต่เป็นเพราะทางฝ่ายหนูมี back เบื้องหลังอยู่ที่มีอำนาจทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ปัญหานี้มันเลยเป็นปัญหาคาราคาซังที่ไม่จบไม่สิ้นทั้งสองฝ่ายเลยค่ะลูกเป็นมานานแล้ว
ทำยังไงแม่
ฟันธงแล้วนะลูก ไพ่ออกมาแบบนี้ลูก
แม่แล้วทีเนี้ยถ้าแบบ หนูอ่ะ
อ่ะนึก
ปล่อยไหม
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
แล้วมัน
ใจเย็นๆแล้วก็ตั้งคำถามให้ชัดเจนเดี๋ยวอาจารย์แม่
คือ